สวัสดีค่ะ มาพบกับครูส้มกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันค่ะ นักเรียนลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนดูนะคะ ว่าสิ่งของต่างๆทำมาจากวัสดุอะไร วัสดุแต่ละชนิดจะทำมาจากวัสดุที่มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งวัสดุนั้นอาจมีสมบัติบางประการที่มีความเหมือนหรือความแตกต่างกัน
Yes.
วันนี้เราจะมาทดสอบสมบัติของวัสดุกันนะคะ สมบัติของวัสดุได้แก่ ความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้า เป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุ เรามาเริ่มที่สมบัติความแข็งกันก่อนนะคะ ความแข็งคือความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุ วัสดุที่มีสมบัติด้านความแข็ง สามารถตรวจสอบได้โดยการนำวัสดุชนิดต่างๆมาขูดขีดกัน วัสดุที่ไม่เกิดรอยหรือเกิดรอยน้อยกว่า จะมีความแข็งมากกว่า วัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกันนะคะ
Wow.
เรามักใช้วัสดุที่มีความแข็งประดิษฐ์สิ่งของที่ต้องการความแข็งแรงคงทน เช่น ใช้เพชรประดิษฐ์เป็นเครื่องตัดกระจก เพราะว่าเพชรมีความแข็งมากกว่ากระจก ใช้โลหะเป็นโครงสร้างต่างๆ เช่น อาคารบ้านเรือน เครื่องบิน หรือรถยนต์เป็นต้นค่ะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ เป็นสมบัติของวัสดุที่เมื่อออกแรงกระทำ เช่น การบีบ กด ดึง หรือกระแทก ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อหยุดออกแรงกระทำ วัสดุนั้นจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นส่วนใหญ่ทำมาจากยาง จึงนิยมนำมาใช้ทำเป็นสิ่งของต่างๆ เช่น ใช้ทำของเล่น ลูกบอล ลูกโป่ง หรือใช้ทำของใช้ เช่น ยางรัดของ ยางลบ ยางยืดขอบกางเกง หรือยางรถยนต์เป็นต้นค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุไปแล้วสองคุณสมบัตินะคะ นั่นก็คือความแข็งและสภาพยืดหยุ่น ในคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้สมบัติของวัสดุเรื่องการนำความร้อนและการนำไฟฟ้ากันค่ะ
Okay.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ